สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนรู้จักอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวในประเทศไทยก็คือถนนหมายเลข 323 นะครับ ถนนหมายเลข 323 คือการเดินทางออกจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอสังขละบุรีนั่นเองครับ ซึ่งถนนหมายเลข 323 เนี่ยจะผ่านอุทยานแห่งชาติถึง 2 อุทยานแห่งชาตินะครับ และปลายทางวันนี้เราอยู่ที่สะพานมอญครับ หลังจากที่เราได้ดูเส้นทางรู้จักเส้นทางกันแล้วนะครับ ปลายทางวันนี้โด่งจะพาทุกคนไปแคมปิ้งที่สะพานมอญที่สังขละบุรีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ดูเส้นทางแล้วก็ปลายทางแคมปิ้งด้วยกันนะครับลุยครับ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือ 2 มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือ 2 ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือ 2 ได้เลยนะครับ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ
วันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนเดินทางออกจากจังหวัดกาญจนบุรี และเราจะไปรู้จักถนนหมายเลขนี้กันครับ เราจะออกเดินทางจากกาญจนบุรีนะครับ และเราจะเริ่มเรียนรู้ถนนหมายเลข 323 ตรงนี้นะครับ ซึ่งถนนหมายเลข 323 ตรงนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่ผ่านอุทยานแห่งชาติไทรโยคนะครับ และตาม 323 ขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นนะครับว่า ถนนหมายเลข 323 นั้นมีหลายจุดเลยนะครับ ที่เป็นเส้นทางคดเคี้ยว โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ เส้นทางนี้ก็จะคดเคี้ยวนะครับ วิ่งตามป่าเขาไปเรื่อยๆเลย ซึ่งปลายทางวันนี้ของเรานะครับ ในถนนหมายเลข 323 นะครับ เราจะเลี้ยวเข้าสู่สะพานมอญครับ จาก 323 ถึงสะพานมอญนะครับ เป็นถนนที่ไม่มีหมายเลข แต่เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานกันอีกทีนะครับ ว่ามีป้ายอะไรบอกเราหรือเปล่า แต่วันนี้เราจะได้ศึกษาถนนหมายเลข 323 ตรงนี้พร้อมกันเลยครับ ลุยครับ ตอนนี้นะครับโด่งอยู่ในถนนหมายเลข 3457 เรากำลังจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 323 นะครับ เราจะเริ่มรีวิวจากจุดนี้นะครับ เราเลี้ยวขวาไปที่อำเภอทองผาภูมิตามป้ายตรงนี้นะครับ 323 ตอนนี้นะครับ ลักษณะเส้นทางเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เริ่มมีเส้นทางที่ขึ้นเขาแล้วนะครับ แต่ลักษณะผิวถนนยังโอเคอยู่นะครับแทบตลอดเส้นทางเลย ถึงแม้ถนนจะเหมือนว่าจะสร้างมานานแล้วนะครับ จะเก่ามีร่องรอย แต่ก็ยังถือว่ามีความเรียบของผิวถนนในระดับที่ดีเลยครับ มีหลายทางให้หลบกันนะครับ แล้วก็ในหลาย ๆ จุดก็จะมีไฟข้างทาง เพราะฉะนั้นการเดินทางมาในช่วงนี้ยังไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ จุด checkpoint จุดแรกครับ ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติไทรโยค โรงเรียนไซโยกใหญ่ ถ้าเราขับมาถึงจุดนี้แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับเพื่อนๆอำเภอทองผาภูมิ 45 อำเภอสังขละบุรี 117 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ตลอดเส้นทางที่เราเข้ามาก็จะเป็นเขตชุมชนแบบนี้สลับกับเขตป่าไปเรื่อยๆเลยนะครับ เส้นทางที่มีความสูงชันมากๆเนี่ยยังไม่เจอนะครับ แล้วก็เส้นทางที่มีความคดเคี้ยวแบบมากๆ ก็ยังไม่เจอ สรุปว่าในกิโลเมตรที่ 57 ตรงนี้ยังขับชิลๆสบายๆอยู่นะครับ ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วครับ สังขละบุรี 101 101 กิโลนะครับทองผาภูมิ 29 จากจุดนี้นะครับ เส้นทางที่เข้ามาก็ยังขับกันแบบชิลๆแต่ว่าต้องบอกว่า ในเขตชุมชนนะครับ ในหลายๆช่วงเนี่ย มีมอเตอร์ไซค์เยอะมากๆนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าคนพื้นที่ที่นี่โดยส่วนมากเขาจะใช้มอเตอร์ไซค์กันนะครับ แล้วก็2คือนักท่องเที่ยว วันนี้โด่งมาเที่ยวในวันเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่รถนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นการมีน้ำใจการแบ่งปันกันการหลบทางให้กันแซงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีน้ำใจให้กันนะครับ รับรองว่าถนนที่เราขับไปเนี่ยจะมีแต่รอยยิ้มทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาเจอปั๊มปตท.อีกปั๊มนะครับ ประมาณกิโลเมตรที่เดี๋ยวนะ184 นะครับ เท่ากับว่าในช่วงแรกที่เข้ามานะครับ แล้วก็กิโลเมตรที่ 184 ก็จะมีปั๊มปตท.อีก 1 ปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ลืมเติมน้ำมันจากจุดเริ่มต้นที่เข้ามาในถนนหมายเลข323 นะครับ ก็มาเติมที่ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนจุดพักรถต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าในเส้นทางนี้มีจุดพักรถเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องจุดพักรถกับจุดเข้าห้องน้ำนะครับ ของกรมทางหลวงเนี่ย หรือว่าของทางหลวงชนบทเนี่ยต้องบอกว่ามีเยอะจริงๆ เพียงพอและมีตลอดทางเลยครับ พอเรามาถึงอำเภอทองผาภูมินะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของ เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือปั๊มแก๊สมีให้ทุกคนใช้อย่างพอเพียง <laughs> นี่ต้องใช้คำนี้ ก็พูดถึงว่าหลายๆคนนะครับ เคยถามโด่งว่าในแต่ละเส้นทางเนี่ยอยากให้โด่งให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของจุด แวะพักรถนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สนะครับ ตอนนี้ก็คืออำเภอทองผาภูมินะครับ มีทั้งปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊ส เพียงพอต่อนักท่องเที่ยวแน่นอนครับ แยกตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยวขวาไปที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ หรือว่าตามป้ายสีเขียวๆตรงนี้อำเภอสังขละบุรีนะครับ ด่านเจดีย์3องค์ เราก็เลี้ยวขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากไปเที่ยว หมู่บ้านอีตองปิล็อกก็ตรงไปนะครับ เราจะแยกไปคนละทาง หลังจากที่เราเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ เส้นทางเนี่ยต้องบอกว่าเล็กลงถนัดตาเลยนะครับ ก็คือไหล่ทางก็จะหายไปเลย ลักษณะถนนเล็กและแคบลงจากที่จุดจากอำเภอทองผาภูมินะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนก็คือเส้นทางนี้จะเริ่มแบบขึ้นเขาลงเขานะครับ อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ว่าความสูงชันเนี่ยยังไม่เป็นผลต่อรถที่มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยแค่ขึ้นเขาลงเขาและถนนแคบลงเท่านั้นเองครับ ตั้งแต่ขับเข้ามานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ให้ความรู้สึกว่าชันที่สุดนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ก็จะมีป้ายนะครับ เตือนว่าโค้งอันตราย เนื่องจากว่าในเส้นทางตรงนี้ถ้าขับสวนลงมาเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ลงเขายาวเลยนะครับ แล้วก็ปลายโค้งตรงนี้นะครับ หลังจากที่ลงเขามายาวๆเนี่ยจะเป็นโค้งเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วตรงนั้นก็คือมีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุเยอะมากๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ของเหล็กกั้นทางก็มีร่องรอยอุบัติเหตุนะครับ แสดงว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่มีอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ ตรงนี้ก็ซ้ายมือขวามือนี่ก็มีร่องรอยอุบัติเหตุนะครับ ด้านล่างเนี่ยก่อนขึ้นมามีป้ายเตือนชัดเจนมากๆว่าโค้งอันตรายนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าแค่โค้งเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นมาเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า แทบจะตลอดช่วงที่โด่งถ่ายคลิปในช่วงนี้เลยนะครับ เราจะเห็นร่องรอยของอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะมากๆ เพราะฉะนั้น ทุกๆเส้นทางมีความอันตราย แต่ว่าถ้าเราลดความเร็วลงนะครับ แล้วก็ เราไม่ประมาทโด่งเชื่อว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยครับ ตอนนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมอีก 13 กิโลเมตรเท่านั้น ในเส้นทางที่เราขับมาตอนนี้นะครับ โด่งรู้สึกว่า จากครั้งอดีตเมื่อตอนเด็กๆที่เคยผ่านมาแต่ว่าจำความไม่ค่อยได้นะครับ คือด้วยความที่เรามาสมัยแบบวัยรุ่นเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ขับรถเองด้วย แต่ณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ในความรู้สึกของโด่งการเดินทางมาที่สังขละบุรีในช่วงนี้นะครับ โด่งรู้สึกว่า เส้นทางเขาเปลี่ยนไปมากเลย แต่ก่อนโด่งรู้สึกมันมีความชัน มันมีความเปลี่ยวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้คือทั้งความชัน ความคดเคี้ยว ความเปลี่ยว เหมือนมันหายไปจากความทรงจำในวัยเด็กค่อนข้างเยอะเลยครับ เป็นเส้นทางที่ขับมาง่ายๆ แล้วก็ชิลๆสบายๆเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้สังขละบุรีเหลืออีกแค่ 45 กิโลเมตรจากจุดนี้นะครับ เราเดินทางเข้ามาเรื่อยๆ เราจะสังเกตว่า โอ้โห ต้นไม้ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย เหมือนต้นไม้เขาขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเรามาถึงจุดนี้โด่งรู้สึกว่า ตรงเนี้ยเป็น อะไรที่ร่มรื่นมากๆนะครับ พอเราเห็นต้นไม้ใหญ่โอ้โหอย่างต้นขวามือนี่ก็ใหญ่นะครับ เพื่อนๆ เราเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยในพื้นที่ตรงนี้นะครับ โอ้รู้สึกว่าเย็นตาสบายใจเลยครับ โดยปกตินะครับ เวลาโด่งเดินทางไปที่ไหน ถ้าโด่งเห็นเขาขึ้นป้ายว่าโค้งอันตรายนะครับ ส่วนตัวโด่งจะชะลอความเร็วลงทันทีเลย เพราะว่ามีอย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องเชื่อ ถ้าในจุดๆนั้นนะครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง จะไม่มีป้ายที่เขียนว่าโค้งอันตรายเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาเขียนว่าโค้งอันตรายอย่างน้อยเราเชื่อป้ายไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา เพราะว่าเราไม่ใช่นักแข่งรถ เราคือนักท่องเที่ยว เป้าหมายปลายทางก็คือความสุขของการเดินทางท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นเชื่อป้ายไว้ดีที่สุดครับ ตอนนี้เขาบอกให้เราใช้เกียร์ต่ำโด่งก็ลงเขาด้วยเกียร์ 2 เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ปล่อยรถลงเขาด้วยเกียร์ 2 นะครับ อ๋อ เส้นทางลงเขาแล้วก็คดเคี้ยวนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ โอเค ค่อยๆปล่อยลงไปนะครับ โด่งว่าช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ฝนตกลงมาบ่อย ด้านซ้ายด้านขวาของถนนเนี่ย โอ้โห วิวเขียวขจีเลยครับ สบายตามากๆจริงๆ ต้นไม้ดูหนาแน่นสุดๆเลยครับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุทยานแห่งชาตินะครับ ที่มีธรรมชาติสวยงามมากๆ ถ้าใครที่เป็นสายธรรมชาติก็ลองมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ แต่ว่าปลายทางวันนี้เราอยู่ที่สะพานมอญ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตผ่านไปก่อนนะครับ สังขละบุรีอีก 30 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เราเข้ามาถึงจุดนี้เนี่ยโด่งสังเกตเห็นนะครับ แทบจะตลอดเส้นทางเลย เขาจะมีการมานั่งขายผลไม้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทุเรียนกับเงาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เดินทางในเส้นทางนี้ในช่วงฤดูกาลนี้นะครับ ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนเขาด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทุเรียนเขาจะอร่อย หรือรสชาติเขาเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าใครที่เคยกินนะฮะคอมเมนต์บอกโด่งหน่อยครับว่าทุเรียนตรงนี้นะครับ รสชาติเนื้อเขาจะหอมหวานขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นเงาะนี่ของโปรดโด่งเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ดูใน Google Map นะครับ ช่วง 19 กิโลสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่เส้นทางมีความคดเคี้ยวมากที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นก็รู้สึกว่ามันคดเคี้ยวจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าถนนก็ยังรู้สึกว่าเป็นโค้งกว้างๆนะครับ แต่ความคดเคี้ยวสูงก็จริง แต่เขาไม่ได้แบบเป็นโค้งแคบไปแคบมานะครับก็เป็นโค้งกว้างๆดูลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราขับเข้ามา ส่วนความชันนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มีความชันบ้าง ดูป้ายนะครับ 25 กิโลเมตรด่านเจดีย์ 3 องค์ นี่ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเส้นทางจะขึ้นชันนะครับ รถโดยสารขนาดใหญ่รถบรรทุกหนักควรใช้เกียร์หนึ่งนะฮะ อ๋อข้างหน้ามีจุดชมวิวทิวทัศน์ด้วย เขามีป้ายเขียนชัดเจนครับใช้เกียร์หนึ่งเท่านั้น สงสัยจากตรงนี้ไปนะครับเมื่อสักครู่ที่เราขึ้นมา เป็นทางขึ้นชันนะครับตรงนี้น่าจะเป็นทางลงยาวๆ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเส้นทางลงตรงนี้เขาจะเป็นยังไงนะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเขาเขียนว่า มีจุดชมวิว1 กิโลแต่มาทำจุดชมวิวในเส้นทางที่เป็นเส้นทางลงเขาแบบนี้นะครับ รู้สึกอันตรายนะฮะ เพราะว่าคนที่กำลังลงเขาลงไปแล้วก็อยู่ดีไปจอดเข้าจุดชมวิวอะไรเงี้ยครับ ไม่รู้ว่าเขาทำ เป็นจุดพักรถ จุดหลบเข้าไปยังไงนะฮะเดี๋ยวต้องตามกันไปดูเพราะว่า โด่งก็ไม่มีความทรงจำกับเส้นทางนี้เลยครับ โอเคลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ สะพานตรงนี้น่าจะวิวสวยนะครับเนี่ย นี่สะพานตรงนี้ยาวเลย แปลกมากๆ <laughs> โอเค หูย บ้านเรือนแพซ้ายมือนะครับที่เขาเคยเป็นแพลอยน้ำ <laughs> ตอนนี้นี่ตั้งอยู่บนดินกันหมดเลยครับโอ้โหน้ำหายไปเยอะมากๆเลย โอเคข้างหน้าเป็นด่านตรวจนะครับ สังขละบุรีอีก15 กิโลเท่านั้นครับแต่ว่าตอนนี้มีฝนตกโปรยปลายลงมาเลยครับที่ผ่านมาก็มีฝนตกลงมาเป็นช่วงๆนะครับเพียงแต่ว่า เขาจะตกในระยะทางสั้นๆแต่ตอนนี้ที่โด่งขับเข้ามาถึงตรงนี้นะครับรู้สึกว่าฝนตกไปปรอยๆแต่น่าจะตกนานแล้วนะครับเพราะถนนเนี่ยยังเปียกชื้นอยู่เลย เหมือนเขาตกไปปรอยๆแต่เขาตกแบบไม่หยุดนะฮะ โอ้โหแล้วช่วงสุดท้ายที่เป็นเส้นทางชันๆเนี่ยเราก็ดันมาเจอกับพายุฝนด้วยนะครับตอนนี้ฝนด้านนอกตกค่อนข้างหนักเลย ตอนนี้เราขึ้นมาเส้นทางค่อนข้างชันนะครับพอเรามาถึงจุดสูงสุดก็จะเป็นนี่ครับทางลงเนินยาว ตอนนี้ถนนค่อนข้างลื่นมากนะครับเพราะว่าฝนตกอ้าวอยู่ดีๆอ๋อแสดงว่าฝนเขาไล่ไปทางนู้นแน่เลย ตอนนี้เราก็จะลงเขานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาอยู่ตลอดเวลาเลยครับในช่วงที่ใกล้จะถึงเนี่ย ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับฝนตกถนนลื่นแบบนี้เวลาที่เกิดความผิดพลาดเนี่ยอุบัติเหตุค่อนข้างจะร้ายแรงนะครับ บวกกับรถเราที่บรรทุกน้ำหนักเข้ามามากพอสมควรนะครับต้องขับรถระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเวลาพลาดไปแล้วระบบเบรกเราจะทำงานไกลกว่ารถปกติทั่วไปนะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เส้นทางไฮไลท์ครับ เพราะว่ายิ่งเข้าใกล้ยิ่งชันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย ตัวนี้ชันเลยครับ แล้วมาในช่วงฝนตกด้วยแบบนี้โอ้โหความอันตรายในเส้นทางนี้เพิ่มมากขึ้นจริงๆครับ เทคนิคที่โด่งใช้บ่อยๆนะครับก็คือการเดินคันเร่งเข้าสู่โค้งแล้วก็เดินแบบนี้โดย ให้เครื่องยนต์ทำงานให้ smooth ที่สุดนะครับเพราะว่าการมากระแทกคันเร่งหรือการเพิ่มกำลังเครื่องยนต์หนักๆในขณะที่อยู่ในโค้งและเป็นทางชันแบบนี้ เปอร์เซ็นต์ของการที่ล้อจะหมุนฟรีหรือว่าท้ายจะปัดเนี่ยมันมีเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีพวกระบบ DSC นะครับควบคุมการทรงตัวแล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของตรงนี้ก็น้อยลงเพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าใจการใช้รถเนี่ยเราก็จะระมัดระวังได้มากขึ้นนะครับเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้ฝนตกหนักจริงๆครับแล้วมาตกหนักในช่วงที่เส้นทางเป็นแบบนี้ด้วย ลุ้นกันต่อไปครับ จุดนี้น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าดูจากลักษณะการทำถนนนะครับ โอเค เขาบอกเกียร์หนึ่งเราลงเกียร์หนึ่งก่อนนะครับตอนนี้เพราะว่า เราประเมินเส้นทางไม่ออกนะครับโอเค ในถนนลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอในวันที่ฝนตกนะครับโด่งแนะนำให้ ชะลอความเร็วลงมากๆเลยนะครับ เพราะว่า โด่งเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับถนนแบบนี้บ่อยมากๆเลยรู้ไหมครับว่าสาเหตุคืออะไรเพื่อนๆเห็นน้ำไหมที่ไหลผ่านถนนตรงนี้ คือด้วยความที่ถนนด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้นะครับเขามีปูนนะฮะหรือว่า barrier คอนกรีตเนี่ย บังไว้ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้นะครับปัญหาก็คือว่าถ้าสมมุติว่า ร่องระบายน้ำนะครับเขาตันทั้งด้านซ้ายด้านขวา สมมุตินะครับว่าร่องระบายน้ำเขาตันทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าน้ำเขาจะขังฮะเนี่ยฮะเห็นไหมเห็นน้ำอย่างนี้ไหม น้ำเขาจะขังครับคราวนี้ถ้าเราลงมาด้วยความเร็วสูงเนี่ย รถบางคันนะครับที่ยางเขาหมดสภาพหรือว่ายางเขารีดน้ำไม่ทันนะครับเกิดอาการเหินน้ำแล้วรถก็จะหลุดออกจากโค้งพุ่งชน barrier ไปเฉยๆเลยครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายนะครับใครที่ขับผ่านยังไงชะลอความเร็วลงเพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำขังมากๆแล้วรถท่านมีอาการเหินน้ำเกิดขึ้นเนี่ยบอกเลยครับว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้ว เราจะไปตามด้านซ้ายถ้าไปขวาตรงนี้นะครับก็ไปด่านเจดีย์3องค์นะครับแต่ว่าถ้าเราจะไป สะพานมอญเราตรงไปนะครับนี่เลยอำเภอสังขละอีกแค่5 กิโลเมตรนะครับยินดีต้อนรับสู่สะพานมอญนะ ด้านหลังเราก็คือถนนหมายเลข323สิ้นสุดแล้วนะครับตอนนี้เราเข้าสู่ถนนอีกหมายเลขหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าถนนนี้หมายเลขอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนมาถึงตรงนี้ก็คือไม่ยากที่จะหาสะพานมอญแล้วครับสบายๆเลยครับตอนนี้ โอ้โห รู้สึกว่าที่นี่เจริญขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะครับ เมื่อตอนเด็กๆที่โด่งเคยเห็นโด่งรู้สึกว่าการมาถึงที่นี่นี่ไม่มีอะไรเลยครับ ถนนหนทางเล็กแคบ ที่พอนึกออกนะครับ แต่ตอนนี้มาเห็นคือโอ้โห ผิดหูผิดตามากๆเลยครับ ถนนหนทางกว้างขวางขึ้นนะครับ แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างอะไรที่แบบ อลังการนะครับ ต้องบอกว่า ผิดหูผิดตาจริงๆ ที่นี่เจริญขึ้นมากๆเลยครับสะพานมอญอีก 2 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ สะพานมอญเลยนะครับ พอเรามาถึงที่นี่นะครับ สิ่งที่เราเจอก็คือฝนตกหนักมากๆเลยครับเพื่อนๆ แต่ว่าปัญหาของการแคมปิ้งของเราเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับ เพราะเรานอนบนรถอยู่แล้ว แต่ปัญหาหลักของจริงๆ คือเส้นทางที่จะลงสู่จุดแคมปิ้งนะครับ ซึ่งเป็นทางดินเลย ตอนแรกเราก็กะประเมินว่าไม่เป็นไรเราจะลองลงไปนะครับ แต่ว่าพอเราดูพยากรณ์อากาศนะครับ วันนี้นะครับพยากรณ์อากาศวันนี้เขาบอกมีฝน 90% นะครับ และมีฝนตกทั้งวัน พอพรุ่งนี้นะครับ เราคิดว่าอากาศจะดีขึ้น เพราะว่าเราอยากให้พาทุกคนนะครับ ไปเดินชมสะพานมอญช่วงเช้าๆ สรุปว่าพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้นะครับ มีฝนตกหนัก 100% ในพื้นที่นะครับ สรุปว่าวันนี้และพรุ่งนี้ฝนตกแบบไม่หยุดเลย เพราะฉะนั้นการเสี่ยงที่จะลงไปตรงนี้นะครับ บางทีถ้าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ถนนเขาอาจจะเกิดความเสียหาย แล้วเวลาที่เราขึ้นมาจากจุดแคมปิ้งเนี่ย อาจจะขึ้นมายากมากๆนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้ต้องคิดแล้วครับ และชั่งใจเลยว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ จุดที่เพื่อนๆเห็นในกล้องนะครับ ก็คือจุดที่โด่งกะว่าเราจะลงไปจอดรถนะครับ เพื่อจะนอนกันตรงนั้น แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศของสะพานมอญให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แต่ตอนนี้อากาศฝนตกหนักมากๆครับ แล้วก็ดูจากพยากรณ์อากาศแล้ว วันนี้มีฝนตกหนัก 95% นะครับ และพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมีฝนตกหนัก 100% ในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราประเมินแล้วการลงไปจอดรถตรงนั้นน่าจะอันตรายมากๆครับ เพราะถ้าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ดินตรงนั้นอาจจะนิ่มมากจนเราไม่สามารถขับรถขึ้นมาได้นะครับ และอีกอย่างโด่งคิดว่าโด่งไม่น่าจะเทควิวสวยๆของวันนี้และพรุ่งนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับทริปนี้โด่งต้องขอโทษจริงๆ ครั้งหน้าโด่งกลับมาแก้ตัวให้อีกครั้งนะครับ เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่เกิดความผิดพลาดจริงๆ เนื่องจากว่าเราดูพยากรณ์อากาศที่จังหวัดกาญจนบุรีตัวอำเภอเมืองนะครับ ปรากฏว่ามีฝนปริมาณที่ไม่เยอะเลย แต่เราลืมดูพยากรณ์อากาศที่อำเภอสังขละบุรีนะครับ พอเรามาถึงสังขละปุ๊บเราเห็นเมฆฝนแบบก้อนใหญ่เลยครับ พอมาดูพยากรณ์อากาศโอ้โหต้องบอกว่า เรานอนอยู่บนรถบ้านเนี่ยเรานอนได้นะครับ เราไม่มีปัญหากับการนอนบนรถบ้านเลย แต่เพียงแต่ว่าการที่อยู่กับในพื้นที่ที่ฝนตกหนักอยู่ตลอดเวลาแล้วตกทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะครับผมรู้สึกว่าโอ้โหการที่เราจะออกมา ทำกับข้าวนะครับหรือการที่เราจะออกมาหาอะไรกินนอกรถเนี่ยโอ้โหเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างยากลำบากเลยครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้ภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะครับ คิดไปคิดมา EP นี้เรายอมถอยก่อนดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยโด่งสัญญาว่าจะมาเก็บภาพ บรรยากาศสวยๆที่นี่ให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้นี่จุดแคมปิ้งของเราที่เราจะเอารถลงไปเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย เรากลัวเรื่องของอันตรายของรถนะครับ แล้วก็เรื่องของการที่เราต้องไปลำบากคนอื่น สมมติว่าจุดที่เราต้องกางเต็นท์แล้วเราขึ้นมาไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องหาคนที่จะไปดึงไปลากรถเราอะไรเงี้ยครับ เราไม่อยากไปรบกวนคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเรายอมแพ้ยอมถอยบ้างเพื่อโอกาสหน้าเราจะมาอีกครั้งนะครับ สำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ที่ทำให้เรามีโอกาสได้เดินทางมาเก็บภาพสวยๆมาเก็บภาพบรรยากาศของการเดินทางของเส้นทางต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็คือ SIA นะครับสยามอินเตอร์การประมูล ถ้าเพื่อนคนไหนอยากซื้อรถอยากประมูลรถนะครับ ประมูลมาเพื่อใช้หรือว่าประมูลไปขายต่อนะครับ แล้วก็อยากจัดไฟแนนซ์รถมือ 2 ก็สามารถ One Stop Service ที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูลได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับโด่งจะทิ้งข้อมูลไว้นะครับมันไม่ใช่ อะไรนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับโด่งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถไปกรอกข้อมูลในลิงก์ได้เลย เดี๋ยวจะมีพนักงานติดต่อกลับนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็สามารถประสานงานต่อกันได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ ต้องขอถอนตัวจริงๆครับ เศร้ามากขอบคุณครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ